เอ๊ะเรามาสร้างบ้านหลังนี้ก็ใหญ่จริงๆเลย ตั้งแต่ย้ายมานะเนี่ย ชีวิตก็ดีขึ้นเลยอะ แต่เรายังไม่มีเพื่อนเลยนะสิ เอ๊ะใครอยู่ข้างนอกนะ เราอึบไปดูดีกว่า อึบ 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 อึบอึบอึบ เธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่ออาริส
เราชื่ออลัน ดีนะ
เราชื่ออลิสนะ เราชื่อเหมือนกันเลย
เราชื่อเหมือนกันเลย
นั่นน่ะสิงั้นเรามาเป็นเพื่อนกันไหม
เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
เป็นสี่
ทั้งสองคนก็ได้ตกลงเป็นเพื่อนกัน ฉันน่ะขับจักรยานเริ่มเป็นแล้วนะ
เราไปขับจักรยานกันเถอะ
ด้วย
ฮะ
ฉันขับเป็นแล้วด้วยนะ
ฉันขับจักรยานเป็นตั้งสองล้อ
ฉันเป็นต่อเธอ
ก่อนเธอด้วย
ฉันเพิ่งฝึกได้เอง
ไป ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันดีกว่า แต่เด็กสาวก็ไม่รู้ว่า
แค่วิญญาณ
คนที่เธอคุยด้วยนั้นเป็นแค่วิญญาณ ตามเรามา เราเพิ่งย้ายมาใหม่นะ นี่
เราไม่มีพ่อเราไม่มีแม่เลย
อ้าว เธอไปตามฉันมาเหรอ
อ๋อมันเป็นของยายตาแล้วล่ะ
นี่ไงสนามเล่น
มัน
ไหนกันวะเธอเล่นน้ำเป็นด้วยเหรอ
เธอเล่นน้ำเป็นด้วยเหรอ
ฉันเล่นเป็นสิ
มันลึกมากเลยนะเธอว่ายน้ำ
แล้วเธอคนนั้นก็ได้ตายจากการว่ายน้ำไม่เป็น ฉันชอบเล่นน้ำมากเลยนะ
ฉันก็ชอบ
เราไปเล่นสไลเดอร์กันเถอะ
ไปกัน
เราเป็นพี่น้องกัน ไม่ใช่สิเราเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลยแต่งตัวเหมือนกันด้วย นี่เธอหา
นี่มันจะ
ฉันไม่เจอหรอก เธอหาฉันไม่เจอหรอก
นี่มันจะ 1 โมงแล้วนะแม่ฉันบอกให้ได้1 นาที
อ้าวแต่มันยังไม่มืดเลยนะ
จะ2 โมงแล้วนะ
ฉันอยากไปเล่นก่อนน่ะ งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
โอเค
ฮะ
ฉันอยากเล่นบ้านเธอจังเลย
ได้สิแต่ฉันไปถามพ่อแม่ฉันก่อนนะ
โอเค
ไปกันเถอะเธออยู่ไหน
ฉัน มาใกล้ๆบ้านเธอแล้วเธอตามฉันมานะ
โอเค เออหายไป ไหนเนี่ย ใครมาจิกอะไรมาเนี่ย ไปบ้านเรากัน
อะไรอยู่ไหนหรอเนี่ย
เรากำลังมา
โอ้เจอแล้วนะไปกันเถอะ
อาลิสรอฉันด้วย
โอเคอ้าวหายไปไหนอ่ะ หายไปไหนอ่ะ
ฉันอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่แต่พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
โอเค เช้าวันต่อมา
ไหน
เช้าวันต่อมา ไปโรงเรียน ไปตามเพื่อนดีกว่า มารอข้างนอก เพื่อนไปโรงเรียนกันเถอะ
โอเค
และโรงเรียนเราอยู่ที่ไหนหรอ
เราไม่แต่เราพาไป
โอเค เราเพิ่งมาใหม่ อันนี้ก็เมืองหลวงเหมือนกันนะเนี่ย เราขับจักรยาน ไอ้ไม่ใช่อันนี้สิเราขับไม่เป็น
เราขับสเก็ตบอร์ดนะ
รอเราด้วยสิ
โอเค
นี่คืออะไรนะอลิส อลิสรอเราด้วย
โอเคอารัง
อ๋อ นี่เหรอโรงเรียนเรา
ใช่ แต่มันไม่ เรียนนะ แต่มันไม่
นี่ก็เมืองหลวงเหมือนกันนะเนี่ย โรงเรียนเราสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เรานั่งคู่กันไหม
โอเค ต่อมาจบเรียนแล้ว
ไม่
กลับบ้านกันเถอะอลิส
กลับ1 ทุ่มเอ้ย1 โมงเอ้ย
มา2 โมงแล้วนะ
ตี 1
ไปเถอะไป
กลับตี 1
ฉันรู้สึกว่าเธอแปลกๆแล้วนะเนี่ย ฉันกลับคนเดียวก่อน
กลับมา
เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวจัง ฉันว่าคนนี้มันแปลกๆแล้วเนี่ย
กลับมานะอารัง
โอ้อลิสแปลกๆนะ เออช่างมันเถอะ ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนเรา แต่เขาดูแปลกๆนะ เร็วๆเร็วๆขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยก็ได้
โอเคแป๊บนึง
บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย บ้านเราหาย
ตามหนูมาค่ะ
เฮ้ย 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 อย่ามาตรงนี้
ทำไม
อย่ามาตรงนี้นะอลิส
ฉันจะ
ข้าวแล้วลูก อันนี้กางเกงใครเนี่ยสีฟ้า
แกไม่รอดหรอก
คะ แป๊บนึงหนูทำคลิปอยู่
แกไม่รอดแกไม่รอด
เฮ้ย เขาจะมาแล้วน่ะ เขาจะตามเรามาทันไหมเนี่ย ตก
แกไม่รอด
สิ กว่าบอยสิกว่าบอย
แล้วจะแต่งตัวเป็น อะไรต่อ
ถึงบ้านเราแล้ว สงสัยเมื่อกี้เราหลงทาง
ฉันจะฆ่าแก
ไปแล้ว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  วิ่ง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 
นี่ก็ไม่
เออ นี่ฉันออกบ้านแล้ว เฮ้ย
จะไม่ได้ล็อกมันอยู่แล้วเข้าไปได้แล้ว
เอาไปเก็บให้แม่
แม่
แม่แม่อยู่ไหนแม่ แม่อยู่ไหน มีคนจะเข้าบ้านหนู แม่แม่อยู่ไหน แม่ แม่แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน แม่ แม่ แม่
ขาดน้ำหนาว
เข้ามาเข้ามา เฮ้ยแม่แม่หายเฮ้ยช่วยฉันด้วย ฉันจะโดนฆ่า
จะไป
เอาขวานมาตีตา เฮ้ยเร็วเฮ้ยขับรถหนีไอ้
เข้าไป
สงสัยมันน่าจะไปแล้วแหละ เฮ้ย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 วิ่งตามมาสิ
นี่
อันนี้เป็นผีเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาขวานตี
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย กดนั้น
นี่เธอจะมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาตีฉัน เรื่องนี้ก็ได้จบลงเท่านี้
และจะทำหน้า
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
โอ้ยจาก